สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนครูครับ นี่คือสารคดีการเรียนรู้ในซีรีส์ครูโลกกว้างครับ สารคดีที่เพื่อนครูดูแล้วสามารถนำไปใช้เป็นสื่อการสอนได้ครับ ซึ่งจะนำไปใช้ได้อย่างไรอาจจะมีคำถาม วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนำครับ ท่านเป็นอาจารย์พิเศษสาขาหลักสูตรและการสอน และการศึกษาวิทยาศาสตร์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ รองศาสตราจารย์ดรพิมพันธ์เดชคุปต์ครับ อาจารย์ครับลองบอกให้เพื่อนครูได้เข้าใจนิดหนึ่งว่าสารคดีหนึ่งเรื่องจะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
สารคดีเรื่องนี้แล้วก็ไม่ว่าเรื่องใดๆนะคะ
ครับ
ถ้าเพื่อนครูได้รู้จักเนี่ยจะสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นครูมืออาชีพ โดยเฉพาะในยุคปฏิรูปการเรียนรู้ในทศวรรษที่สองนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเพื่อนครูได้รู้จักว่าตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปสร้างรายวิชา โดยเฉพาะรายวิชาตามหลักสูตรนะคะ
ครับ
อิงมาตรฐานหรือจะเป็น
อืม สร้างรายวิชาของตัวเองขึ้นมา
ได้เลยค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นรายวิชาของตัวเองก็ชัดๆมากก็คือรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ยังสามารถนำเอาไปจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิธีสอนเทคนิคการสอนกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย
ครับ อืม
รวมทั้งใช้เป็นสื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
รวมทั้งโอ้เยอะมากเลย
ยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
เรื่องการประเมินผล
อ๋อได้ด้วย
เอาไปใช้ในการประเมินผลได้บางทีนึกไม่ถึงนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ที่สุดที่สุดเลยก็คือครูสามารถไปสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้เป็นของตนเอง
ครับ
แต่นวัตกรรมการเรียนรู้เนี่ยถ้าเราเรียนรู้มันทำได้ทุกเรื่องเลยตั้งแต่หลักสูตรวิธีสอนนะคะรวมทั้งสื่อเนี่ยด้วยการวิจัยปฏิบัติการชั้นเรียนแล้วไม่ต้องไปทำที่ไหนทำห้องเรียนของตัวเองนะคะ
อืมครับ อ๋อฟังดูเหมือนง่ายฮะ
เยอะมากมาย
แล้วก็เยอะด้วยนะอาจารย์บอกนี่โอ้โหไล่มาเล่ามาเป็นฉากๆเลยแต่จะทำอย่างไรคงมีคำถามจากเพื่อนครูมา
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับเราจะค่อยๆชมไปแล้วก็จะมีตัวอย่างที่อาจารย์จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับถ้าชมแล้วอยากจะดาวน์โหลดทั้งหมดมาชมก่อนหรือว่าตอนอื่นๆก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับที่เว็บไซต์
ได้
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี และตอนนี้ชมสารคดีชุดห้องเรียนอวกาศในตอนแรกเลยครับเชิญครับ
เกือบ หกสิบ ปีแล้วที่เราได้ไปเยือนสวรรค์ ส่งยานอวกาศออกนอกโลก เราได้เห็นความสวยงามของโลก และเห็นภาพอันงดงามของโลกจากมุมที่ไกลออกไปเป็นล้านไมล์ สถานีอวกาศนานาชาติได้เตรียมการให้เรากลับไปดวงจันทร์ ต่อจากนั้นจะพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ คือไปสู่ดาวอังคาร เรากำลังก้าวหน้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศ การนับถอยหลังเพิ่งเริ่มขึ้นในการส่งคนไปอวกาศ ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติและไกลกว่านั้น
โอ้อาจารย์ครับเปิดเรื่องมาน่าตื่นตาตื่นใจมีอวกาศมีโลกที่เห็นจากภายนอกมองเข้ามาอะไรแบบนี้นักบินอวกาศเหมาะกับสาระการเรียนรู้อะไรฮะ
เออที่ชัดเจนมากๆก็คือคงต้องเป็นของครูวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะในสาระที่เจ็ดที่ชื่อว่าดาราศาสตร์และอวกาศ
ครับ
ซึ่งหลักสูตรปัจจุบันนะก็เป็นหลักสูตร
อืม
แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
จะได้กำหนดสาระการเรียนรู้แกนกลางให้ในแต่ละระดับชั้น ถ้าเราเข้าไปศึกษาเรื่องนี้ก็คือจะอยู่ในระดับชั้นป หก
ครับ
ประถมศึกษาปีที่หกนะคะ
อืม
แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่สาม
ครับ
แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหกซึ่งสามารถที่จะยืดหยุ่นในการสร้างหลักสูตรได้
อ๋อ
ด้วยการกำหนดในลักษณะระดับสมองของเด็ก
ครับ
นะคะความเหมาะสมที่จะเรียนนะคะ
ครับอืม
และอย่างหนึ่งเดินกำลังคิดว่าครูในกลุ่มสาระอื่นๆเนี่ยก็สามารถนำสาระนี้เนี่ยไปเรียนรู้ให้เด็กเรียนรู้ได
เช่นอะไรบ้างครับ
้ เช่นวิชาสังคมศึกษาที่ว่าด้วยภูมิศาสตร์นะคะ
อ๋อฮะ
ของโลกของเรานะคะ
ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นมีจรวดมียานอวกาศแล้วก็มี
อืม
โลกที่แสนสวยของเรานะคะแล้วยังเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆเช่นภาษาไทยภาษาต่างประเทศเนี่ยสามารถนำเอาเนื้อหาของสารคดีเรื่องนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไปสอนเพื่อการสื่อสารได้นะคะเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการเขียนในเรื่องของการพูดโดยใช้เนื้อหาว่าด้วยเรื่องดาราศาสตร์และอวกาศค่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วก็อาจจะเกิดกิจกรรมที่รวมรวมเอากลุ่มสาระ
ใช่ อื่น
วิชาต่างๆเนี่ยมาทำด้วยกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่ที่เราเรียกว่าบูรณาการนะคะรวมทั้ง
ครับผม
สร้างเป็นรายวิชาพิเศษที่เด็กในระดับประถมสนใจอยากจะเรียนเนี่ย
อืม
ครูก็สามารถสร้างรายวิชาขึ้นให้มีความง่ายเฉพาะของเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของโลกศึกษาซึ่งเด็กควรจะเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนแบบนี้เรียกว่าเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ
ครับ อืมครับ
นะคะมันจะมีหลายโรงเรียนที่เด็กอยากเห็นอยากรู้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถ้าเด็กจะมีคำถามจะตั้งคำถามจะอยากรู้อะไรก็บอกครูมาก็ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยใช่ไหมครับ
นั่นน่ะนั่นแหละค่ะนั่นก็คือโอ้ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเด็กตั้งคำถามเป็นนะโอ้ยแต่ว่าประสบความครูไม่เหนื่อย
ครับ ครับครูเหนื่อย <laughs> เหรอครับ
ครูครูเนี่ยไม่เคยชินกับการให้เด็กตั้งคำถามบ้านเราไม่ค่อยตั้งคำถาม
อ๋อ ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเขาตั้งคำถามเป็นเนี่ยคือเขาเป็นนักถามคือเขาเป็นนักสงสัย
ครับ อืม
การเป็นนักสงสัยทำให้เขาได้เห็นปัญหาแล้วถ้าเราใส่ไอ้ความกระตือรือร้นใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ
ครับ
บวกกับการเป็นนักสืบค้นแจ๋วมากเลย
อืมอืม
เราก็จะเรียกว่าเขาเนี่ยจะมีเครื่องมือหากินได้ตลอดชีวิต
ครับ แล้วอาจจะเกิดนักบินอวกาศตัวน้อยๆในชั้นเรียนของครูอยู่ก็ได้อ่าโดยไม่รู้
นักบินอวกาศอ่าได้ ได้เลยเราก็จะไปร่วมกับประเทศที่เขา
ครับ อืม
มีความสามารถนะมีเงินเพียงพอมีความพร้อมนะคะ
ครับ อ่า ซึ่งต่อไปอาจจะอยู่ใกล้ๆประเทศเราอยู่แถวเอเชียนี่
<laughs> ดี
<laughs> งั้นเราท่องอวกาศกันเลยไหมครับคุณครู
ไปท่องอวกาศกันนะคะ
ไปเลยครับ
หลายปีมานี้นักวิทยาศาสตร์และนักบินอวกาศได้อาศัยและทำงานอยู่นอกโลกอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติณที่นี้พวกเขาดื่มด่ำกับภาพโลกของเราจากฟากฟ้า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีประมาณ สี่ร้อย คนที่ได้ไปผจญภัยในอวกาศ พวกเราได้แต่ดูรูปถ่ายและเรียนรู้จากประสบการณ์ของนักบินอวกาศเพื่อจะได้รู้ถึงความตื่นเต้นของการท่องอวกาศ
โตเกียว
นั่นเป็นอากาศโตเกียวเหรอ
ใช่
ถ่ายได้ไหม
อ่า
เจ๋งไหม
สุดยอดเลยเจ๋งมาก
มันเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ได้เลยสำหรับคนที่ได้ขึ้นไป
นั่นกับภูเขาไฟฟูจิอยู่นั่นไง
เห็นดวงจันทร์ด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เห็นสิ
ทุกครั้งที่เห็นมันมันจะไม่เหมือนกันนะฮะแม้ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมบนโลกเนี่ยหลายครั้งในขณะปฏิบัติภารกิจเนี่ยมันจะดูต่างกันไปทุกครั้ง นี่แหละครับภาพที่เห็นจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มันสวยงามมากเลยจริงๆนะครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่เป็นคนกลุ่มเล็กๆที่ได้ขึ้นไปในอวกาศและเห็นโลกจากที่ไกลออกไปแบบนั้น
องค์การนาซาหวังว่าภาพบน เอช ดี ที วี จอโทรทัศน์ความคมชัดสูงที่ถ่ายจากสถานีอวกาศนานาชาติจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นจริงๆ
อวกาศมีจริงพวกเราอยู่ในอวกาศเพราะฉะนั้นการจับภาพความคมชัดสูงทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่นั่นและนั่นเป็นปัจจัยสำคัญในการสำรวจอวกาศดวงตาของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สามารถมองเห็นความละเอียดและสีของรูปทรงความคมชัดทำให้เราเหมือนได้เห็นของจริงด้วยตาของเรา
หนึ่งในภารกิจของนาซาคือการแบ่งปันผลการสำรวจอวกาศให้สาธารณชน ในยุคแรกของการท่องอวกาศ เราต้องพึ่งเทคโนโลยีของการถ่ายวิดีโอรุ่นเก่า ซึ่งมักให้ภาพที่พร่ามัว แต่ตอนนี้เรามี เอช ดี ที วี ทำให้ภาพลายๆกลายเป็นอดีตไปเลย กล้อง เอช ดี ที วี กล้องแรกที่นำไปในอวกาศนะครับไปกับยาน เอส ที เอส เก้าสิบห้า ในภารกิจของจอห์นเกลนผมยังจำได้อย่างแม่นยำนะครับทุกคนในห้องทึ่งมากตอนได้ดูวิดีโอนะครับเพราะว่าเราทุกคนทำงานเกี่ยวกับวิดีโอนาซาเป็นสิบปีมาแล้วนะครับ คือมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับมันยอดเยี่ยมนะครับภาพมันคมชัดมันยอดเยี่ยมจริงๆครับ แต่มันไม่ใช่เพียงภาพสวยๆให้คนดู นาซาเชื่อว่าภาพที่คมชัดนี้จะช่วยนักวิจัยได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกเรามากยิ่งขึ้น
ดูอย่างพระอาทิตย์ขึ้นและตก และคุณสังเกตว่าชั้นบรรยากาศมันบางแค่ไหนคุณรู้ไหมว่าชั้นบรรยากาศบางๆสีฟ้านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้บนโลก ผมคิดว่าคุณคงประเมินได้ว่าโลกเราบอบบางแค่ไหน
ผมคิดว่าในโลกของวิทยาศาสตร์นะครับมันได้ทำให้เราเห็นภาพเคลื่อนไหว ทำให้เราเห็นในมุมกว้างมากกว่าที่เห็นจากภาพนิ่งธรรมดาเลยทีเดียวแหละครับนั่น เอช ดี ที วี ก็มีความสำคัญในการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ในอวกาศเช่นเดียวกัน มันชัดเจนพอที่เราจะนำมาใช้ในการวัดซึ่งไม่สามารถทำได้ด้วยวิดีโอรุ่นเก่าเพราะวันไม่แม่นยำ เอช ดี ที วี ออกจากโลกและไปสู่สถานีอวกาศที่ไกลออกไป
ตอนนี้เราอยู่ในยุคของ เอช ดี โทรทัศน์หนังแล้วก็อีกหลายอย่างและเรากำลังก้าวไปสู่เวที เอช ดี ในอวกาศไม่ใช่แค่ดาวอังคารไม่ใช่แค่สถานีอวกาศแต่ว่ารวมทั้งดวงจันทร์ด้วย
หลายปีมานี้เราอาศัยยานสำรวจเป็นผู้สื่อข่าวในอวกาศ ยานนี้ติดตั้งกล้องและเครื่องรับทุกชนิด มันส่งภาพอันน่ามหัศจรรย์ของอวกาศกลับมายังโลก ตั้งแต่วงแหวนของดาวเสาร์ ไปจนถึงดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี แต่มีดาวดวงเดียวที่เราให้ความสนใจอยู่เสมอนั่นก็คือ ดาวอังคาร
ดูเพลินเลยครับอาจารย์ครับ ดูเพลินจนเอ๊ะแล้วจะสอนแบบไหนดีคุณครูดูแล้วจะเอาไปสอนเด็กด้วยวิธีไหนดีครับ
ครูอาจจะใช้ สารคดีตรงนี้เป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียน
ครับ
ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นสิ่งเร้า
ครับ
เป็นตัวกระตุ้นนะคะ
อืม
แล้วเนี่ยก็จะต้องมีคำสั่งขอให้เด็กเนี่ยสังเกต เมื่อเขาดูอย่างละเอียดเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยตั้งคำถามเพื่อ
ครับ
แสดงประเด็นว่าเขาสงสัย
อืม
แต่ทีนี้ก็จะพบว่าในขั้นที่เขาจะสงสัยเนี่ยนะคะ
ครับ
จากสิ่งเร้าสังเกตแล้วก็สงสัยสามสอเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เออเขาก็จะพบว่าเด็กที่สงสัยมีไม่กี่คนสำหรับเด็กบ้านเรา
บางทีก็สงสัยแต่ไม่กล้าถามนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะอะไรไม่ไม่กล้าพูดกลัวว่าคำถามนั้นไม่ได้เรื่อง
อาจารย์ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวจะอายเดี๋ยวผิด
เพราะเขาไม่ได้รับการฝึกค่ะ
ใช่
คุณครูก็ใช้วิธีอย่างนี้นะคะก็จะเสนอกลยุทธ์นะคะ
ครับ
แบ่งเด็กออกมาเป็นเด็กจะนั่งเป็นแถวเรียงหน้ากระดานก็เป็นสี่คน
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนต้องฟังแล้วก็เขียนคำถามที่ตัวเองสงสัยลงไป
อื ม
ให้มากที่สุดครูก็กำหนดเวลาให้
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นก็มาคิดเป็นคู่แล้วก็คิดเป็นทีมแล้วก็ลองเลือกคำถามที่สุดที่อยากรู้อยากเห็นมาหนึ่งคำถามนะคะ
อืม โดยโดยให้เขาเลือกกันเองใช่ไหมฮะ
ให้กลุ่มเลือกกันเองว่าเขาสน
พอเอาคำถามทุกคนมาดูซิแล้วเลือกอันไหนเป็นคำถามที่อยากจะรู้ครับ
อ่า เราเลือกเอาที่ ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็นำเสนอ
อืม
หน้าห้องครูก็จะเป็นผู้ที่จะ เหมือนเป็นที่ปรึกษาดูว่าเหมาะสมหรือไม่นะคะ
ครับ ที่บอกว่าเหมาะสมหรือไม่เนี่ย ครูควรจะเลือกยังไง อะไรคือเหมาะสม อะไรคือไม่เหมาะสม
อ๋อ
หรือว่าจะเลือกแบบไหน ให้กำลังใจเด็กด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ก็คงจะดูเกณฑ์หนึ่งก็คือเหมาะสมกับระดับที่เขาเรียนไหม
ครับ
นะคะมีแหล่งการเรียนรู้พร้อมไหม
อืม
แล้วก็สิ่งที่เรียนรู้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเขา
ครับ
นะคะและสำคัญที่สุดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังเข้าสู่ที่อยู่อยู่อย่าไปสนใจเรื่องอื่น
ที่ดูอยู่ <laughs> ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เด็กก็ต้องใส่นะคะนิสัยของการเป็นผู้ใฝ่รู้เขาก็จะไปสืบค้นการสืบค้นก็ดูต้องดูแหล่งจะไปสัมภาษณ์ผู้รู้ก็ได้นะคะไปอ่านหนังสือเองและแล้วก็ในการอ่านหนังสืออยากจะบอกว่าคุณครูต้องพยายามตามเช็คลูกศิษย์ว่าอ่านจริง
อาสืบค้นแล้วใช่ไหม? อืม ครับ ด้วยวิธีไหนครั
หลักฐานแสดงว่าอ่านจริงก็คือถ้าเขามีเอกสารมาเขามีไฮไลท์นะคะหรือขีดเส้นใต้แปลว่าอ่านจริงเขามีสรุปว่าอ่านจริง
บ? <chuckles> ครับ อา ครับ อืม
หรือเราอาจจะฝึกเขาให้เขาทำเขียนเป็น graphic organizer ก็คือเป็น mind map แสดงหัวข้อหรือประเด็นที่เขาไปอ่านมานะคะ
ครับ อืม
แล้วจากนั้นก็ทำการสรุป
ครับ
ในการสรุปนี้ก็ให้เวลาอย่างเหมาะสม
ครับ
จากนั้นเนี่ยในการนำเสนอเราก็สามารถนำเสนอได้หลากหลายเป็นรายงานเป็นสมุดภาพประกอบการอธิบายเล่าเป็นนิทานยังได้เลยนะคะแต่ว่าเด็กแต่ละกลุ่มก็อาจจะต้องมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะคะครูก็ต้อง
อืม ครับ อ๋อเหรอครับ <chuckles> ครับ
ทำการศึกษาไอ้ปัญหาเหล่านี้ถ้าครูได้พบปัญหานะว่าเด็กกลุ่มนี้
อืม ครับ
search ไม่เป็น
ครับ
หรือวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้เนี่ย
อืม
หรือเขียนตัวหนังสือผิดอาจารย์ก็เอาตัวนี้มาเป็นข้อไปทำวิจัยได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเพียงหนึ่งครั้งมันก็จะเห็น
อือฮึ ครับ อืม
ว่า มหาศาลเลยนะคะ
ครับ
มันก็โดยสรุปก็คือครูเนี่ยกำลังใช้สารคดีเรื่องนี้เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนเปิดประเด็นปัญหา
ครับ
แล้วก็ใช้วิธีสอนแบบสืบสอบนะคะ
ครับ
ตามด้วยการที่ใช้เทคนิคการเรียนแบบร่วมมือนะคะ
อืม
เทคนิคแบบเพื่อนช่วยเพื่อนแจ๋วจริงๆ
นี่คือทั้งหมดในเวลา สี่ นาทีที่เราดูนะครับ แต่เรียนรู้ได้เยอะเหลือเกิน แล้วยานอวกาศจะพาเราไปที่ไหนต่อ เราไปติดตามกันต่อเลยครับ
ไปท่องต่อ
ใช่
นะคะ
เชิญครับ